สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกล้องวัดมุม SOKKIA ดี ที ห้า เอส นะคะ ค่ะโดยกล้องตัวนี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองหน้าจอนะคะ ค่ะเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเมื่อเราตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมลูกน้ำฟองยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาเปิดเครื่องที่ตรงปุ่มด้านนี้ได้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราหมุนเซตตัวเครื่องนะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าค่าองศาตรงนี้นะคะ ยังวิ่งทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ เมื่อหมุนเซตตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะ หันกล้องไปที่ลายแรกนะคะ ที่เราต้องการที่จะวัดมุมนะคะ เป็นมุมแรกนะคะ เมื่อหันไปยังมุมแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราล็อกตรงแนวดิ่งนะคะ แล้วก็แนวราบค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำการเซตศูนย์นะคะ ตรงปุ่มศูนย์เซตได้เลยค่ะ เมื่อเซตศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะปลดล็อกแนวราบนะคะ เพื่อที่จะหันไปยังมุมที่สองนะคะ ค่ะแล้วก็มาปลดล็อกตรงนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราเล็งได้มุมที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาล็อกแนวราบแล้วก็แนวดิ่งเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกับปรับโฟกัสนะคะ เล็งไปที่มุมนะคะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเปิดเปิดมุมนะคะ มาทางขวานะคะ ก็คือให้เรามาดูปุ่มตรงนี้นะคะ มันจะเป็นปุ่มที่เอาไว้เวลาเราเปิดมุมไปทางขวานะคะ ก็ให้เรากดปุ่มนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะค่าลูกศรแสดงอยู่แล้วว่าเราเปิดมุมมาทางขวาค่ะ แต่เมื่อใดที่เราเปิดมุมมาทางซ้ายนะคะ เราก็กดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่าลูกศรก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเปิดมุมมาทางขวานะคะ ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะโดยค่าแนวดิ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด องศา สี่สิบห้า ลิบดา สามสิบห้า ฟิลิปดาค่ะ ค่าองศาแนวราบนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบ องศา สี่สิบสาม ลิบดา ศูนย์ ฟิลิปดาค่ะ ค่ะโดยปุ่มนี้นะคะ ก็จะเอาไว้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าจอได้ค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ จะเอาไว้ปุ่มโฮค่าองศาค่ะ ปุ่มล็อกค่าองศานะคะ เราก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ค่ะ ค่าองศาก็จะไม่เคลื่อนนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือวิธีการใช้งานของกล้องวัดมุมนะคะ ค่ะโดยกล้องตัวนี้นะคะ ก็จะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ราคานี้นะคะก็จะได้เป็นขาตั้งกล้องค่ะมีรางฐานให้นะคะ รวมไปถึงการรับประกันสินค้า หก เดือน ฟรี calibrate หนึ่งครั้งภายใน หก เดือนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางร้านเราค่ะยังมีบริการพิเศษรับส่งกล้องฟรีด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจจะมาดูตัวกล้องมาเช็คตัวกล้อง สามารถมาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ แอดไลน์ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ